หลับตาแป๊บหนึ่ง มันขึ้นมาเลย
ตัวเลขขึ้นมาเลยเป็นยังไงมั่นใจบ่ยาย
อืม ยายมั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจว่ายังไงยาย
ว่ามันจะเข้า
ฮะ
อืมเอาอีก
อะไรนะยาย
ว่าให้เอาหัวหมูไปเซ่นไหว้ให้เขาแล้วพอดียายบอกว่า เซ่นไหว้ยังไงมันถูกนิดเดียวเองร้อยหนึ่งจะทำอะไรได้ปู่
อืม
เออพอดีปู่ก็ว่า วะ ร้อยหนึ่ง เอาก็ได้เขาว่าแบบนี้พอดียายก็บอกว่าเอา แล้วไปซื้อหัวหมูไปให้ปู่แล้วแล้วลูกหลานกินอะไร ยายก็พูดแบบนี้
อืม
พอดีถ้านั้นเอาไปให้ได้ ยายก็บอกแบบนี้เนาะ เอาไปถวายก็ได้ปู่ ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันนะ
อืม
อืมครับ
อืม
ของแลกเปลี่ยนกัน
ของแลกเปลี่ยนเอ้าแสดงว่ายายถูกมากี่งวดแล้วนี่
ของแลกเปลี่ยนเออ สองงวด
สองงวด
อืม
มีถูกอะไรบ้างยายงวดแรก
สองเจ็ดเจ็ดสองไงแล้วก็เก้าสอง
ส สองเจ็ดเจ็ดสอง
เออ
แล้วก็มางวดเมื่อกี้ก็คือเก้าสอง
อืม
โอ้ทีนี้เพิ่นก็เลยเรียกหัวหมู
เออแล้วพอดียายก็ว่าให้งวดงวดนี้ก่อน
อืม ให้งวดที่สามก่อน
งวดที่สามก่อน
อืม
พอดีเอาให้เอาไปให้ถวายก็ได้ปู่
อืม
ยายก็พูดแบบนี้เนาะ
ขอให้จริงๆงวดที่สาม
คือไปถวายอยู่ไหนยายนี่
เออ อยู่ไร่
โอ้อยู่ไร่อยู่ตรงที่พวกผมเคยไปถ่ายนั่นบ่
ปู่ที่ไร่อืม เออเออ เออแล้วพอดี
โอ้
ให้ก็ได้ปู่ยายพูดแบบนี้เนาะ
ครับ
พอดีต้องมีข้อข้อแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
อืมพอดี ก็ได้ถ้านั้นเขาว่าแบบนี้
อืม
งวดหลังก็งวดหลัง
อืม
พอดีเขาเขาเขาไม่คุยทีนี้เขาไม่คุย
อืม
พอดียายก็หลับตาแป๊บหนึ่ง มันขึ้นมาเลย
อืม
ตัวเลขขึ้นมาเลย มันเลขลอยผ่านหนาเลยยายเลยสีอย่างยาย
คือมันขึ้นมาห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
อืม
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
โอ้
มันขึ้นมาห้าเจ็ด
อืม
ห้ามันขึ้นก่อนเจ็ดมันอยู่ที่หลัง
อืม
อืม แล้วพอดี นี่จะทำใบสีถวายเขาเขาจะเขาเขาจะสรุปให้ตัวไหน
ไปถวไปถ ไปถวายเขา
ขึ้นข้างบนไง
โหถวายข้างบน
อืม
อืม
อืมอืม
แต่แต่ห้าเจ็ดนี่ยายยายได้มาจากไหน
ห้องพระ
ห้องพระเหมือนกัน
อืม
แค่หลับตานี่
หลับตาเขาก็ขึ้นให้เลยขึ้นให้เห็นเลย
อืม อืม
อืม
หลับตาขึ้นให้เห็นสองตัวเลย
อืม
อืม
ห้าเจ็ดเอาแล้วแล้วถามว่ายายเห็นบอกว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันอะไรไม่เข้า
นี่ยังไม่ยังไม่ถึงเวลาตัวนั้นเอาไว้ทีหลัง
อ๋อ
อ๋อตัวนั้นไม่ถึง
เอออันนั้นสามตัวเนาะอันนี้สองตัวก่อน
อืม เอาไว้ทีหลัง
คือตัวนี้ก็คือให้ห้าเจ็ดเม็ดเดียว
อืมห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เม็ดเดียวก่อนเนาะ
เม็ดเดียวก่อนเอาไปไปลองดูก่อน
โอ้ โอ้ยายให้ต่องวดเลยตัวนี้
อืม
แสดงว่ายายไปหาเขาตั้งแต่ต่องวดเลยสิ
ยายไปตอนนั้นเอาไอ้พวกไข่พวกอะไรไปถวายไปเซ่นไหว้เขาพอดียายก็มองเห็น
อืม
มันเห็นเหมือนกับเจ็ดแปด
อืม
ชัดเจนเลย ที่ที่ตรงนี้เขาอ่ะ ตรงตรงหน้าผากหน้าผากเขาอะ
ตรงหน้าผากเขา
อืม
อืม
บางทีก็ไปที่หลังเขาก็ถ่ายรูปเอา
อ๋อไปอ๋อไปถ่ายรูปเอาอยู่โน่น
หลังหลังจากได้สองเก้านี่บอก
อืม อืม
อ๋อหลังจากได้สองเก้าแล้ว
สองเก้านี่แหละ
อืม
สองเก้านี่มันเยอะไหม
มันเห็นเจ็ดแปดเจ็ดแปดตรงๆเลย
เอา
อืม
อืม
แล้วห้าเจ็ดนะยาย
ก็ห้าเจ็ดด้วยเจ็ดแปดด้วย
ห้าเจ็ดกับเจ็ดแปด
อืม
อืม
งวดนี้บ่ยาย
ห้าเจ็ดกับเจ็ดแปด
งวดนี้
งวดนี้ยายคือให้สองหางเนาะ
สองหางก่อน
ห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดอ๋อ
เจ็ดแปดอืม
อ่ะนะครับคุณผู้ชมงวดนี้ยายให้สองหางก่อนเด้อ
เอาไป
รอสามตัว
เอาพิจารณาดูก่อน
อ่า
ค่ะ
อืมพิจารณาดูก่อน
อืมเดี๋ยว ใกล้ๆจะออกโค้งสุดท้ายเดี๋ยวยายจะสรุปให้
อ่า นะครับ
ว่ามันจะตัวไหน
มันอยู่ไหมตัวนี้
มันจะตัวนี้มันจะอยู่ไหมถ้าไม่อยู่ก็เดี๋ยวเขาก็บอกเองแหละ
อ๋อ
ตัวไหนนะยาย
เดี๋ยวเขาก็บอกเอง
สองเจ็ดเอ่อห้าเจ็ดกับเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดกับเจ็ดแปด
อืม
สองชุดนี้ก่อน
สองจุดนี้ก่อน
รอโค้งสุดท้ายอีกสามตัวด้วย
ครับ
อืม
ห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดอ่ะคุณผู้ชมนะครับใครได้ดูคลิปนี้อยู่ก็ขอคนละสามแชร์เด้อขอคนละสามแชร์เดี๋ยวตามโค้งสุดท้ายด้วยกันนะครับ
ใกล้ๆจะออก โค้งสุดท้ายมามามาตอน
แล้วก็พิมพ์คำว่ารอโค้งสุดท้ายไว้ด้วยนะครับผมพิมพ์ไว้ด้วยนะครับ
ถ้าเข้าเข้าจะเอาใบสีขึ้นถวายเขาจะพูดยังไงต่อคอยดู
ตอน
ใช่
รอดูก่อนตอนเย็น
เย็นนี้ใช่ไหมยายกี่ทุ่ม ยายเคยขึ้น
ราวๆสองทุ่มแหละ
สองทุ่ม
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดแล้วไอ้หัวหมูล่ะครับ
อ่ะ
มัวมัวไว้งวดหลัง
หัวหมูนี่ อ๋อยังไม่ไปอันนี้
ให้ให้ให้เข้าก่อนงวดนี้ให้เข้าอีก
อ๋อไอ้ไอ้หัวหมูห้าเจ็ดดิ
อืม
ห้าเจ็ด
อืม
<laughs> หัวหมู
ครับเดี๋ยวเผื่อเราได้มาสองทุ่มแล้วมาหายายอีกทีหนึ่งเด้อ
จ้ะ
ครับ
แต่เอาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
แต่เอาตัวนี้ไปก่อนเนาะ
ตัวไหนนะยายย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ห้าเจ็ดกับเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดนะครับคุณผู้ชมพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วยห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดยายบุญให้
ห้าเจ็ดกับเจ็ดแปด ต่องวด ค่ะต่องวด
ทีแรกบอก
ต่องวดเลยนะครับ
รอโค้งสุดท้ายอีกสาม
ทีแรกบอกตัวเดียวเลยนะห้า
รอโค้ง
ตัว
เจ็ด
สุดท้ายก่อน
ครับ
แต่แค่สองตัวล่างนี้ก็พอแล้วห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดแน่นอนไหมยาย
อันนี้ยังไม่ยังไม่รู้นะ
นะ
เออลองให้ให้ดูก่อน
อ๋อ ให้ไปดูก่อนให้ไปเสี่ยงดูก่อน
จ้ะ เสี่ยงดูก่อน
อ่า
เป็น
เห็น
เดี๋ยวยายจะเสี่ยงดูเหมือน
แนวทาง
ครับ
กันแหละ
ค่ะเป็นแนวทาง
หลับตานี่เห็นเฉยๆเลย
แต่ หลับตาก็หลับตาปุ๊บมันก็จะขึ้นให้ดูเลยขึ้นให้เห็นเลย
อืม อืม
เวลาเขาจะให้
ครับ
อืม
เวลาเขาไม่ให้ไม่เห็นนะ
อืม
อยู่วัดก็เหมือนกัน
อ๋อ
อืม
ไปนั่งสมาธิ
หลับตาปุ๊บลอยมาเลย
ลอยมาเลย
อืม
มันเป็นแบบนั้น
อืม อันนี้ก็ยายได้ต่องวดเนาะนั่งหลับตา
ครับ
นี่โต
ปุ๊บ
ห้า
เห็นตัวเลขลอยมาห้าเจ็ดใช่ไหมยายกับเจ็ดแปด
เจ็ด
เจ็ดแปด
ห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดอ่ะขอบคุณยายบุญหลายๆเด้อ
จ้าจ้า
ครับ
ห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดเอาไปเสี่ยงดูก่อนเนาะ
จ้าเสี่ยงดูก่อน
ครับผมอ่ะสาธุสาธุใครพิมพ์สาธุขอให้รวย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 ทุกคนเด้อสาธุสาธุ
รวยเด้อ เอฟซี
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ